พอกันเดี๋ยวมันจะพังกันไปใหญ่ กราบสวัสดีเพื่อนๆนะครับขอต้อนรับ เข้าสู่ช่อง Go Around บ่าวบ้านทุ่ง สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆไปดู รถมอเตอร์ไซค์ของผมอีกหนึ่งคันนะครับถ้าเพื่อนๆดูคลิปผมเนี่ยเกือบหมดนะเพื่อนๆจะเห็นว่าผมแอบมีมอเตอร์ไซค์อีกหนึ่งคัน ที่ยังซุ่มทำอยู่แต่ว่ายังไม่เสร็จนะครับซึ่งวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปดูเจ้ามอเตอร์ไซค์คันนี้นะครับเป็น minibike เป็น Honda Chaly นั่นเองซึ่งผมต้องบอกก่อนนะครับว่า เจ้าชาลีคันนี้ผมแอบซุ่มทำตั้งแต่ยังไม่มีเจ้า XMAX แล้วก็ลูปาร์คเลย นะครับซึ่งวันนี้ผมนี่ จะเอาคาร์บูเรเตอร์นะครับไปใส่เจ้าชาลีเพื่อฟังเสียงครั้งแรก ฟังเสียงครั้งแรกเลย รถคันนี้ผมทำมาประมาณ ปีครึ่ง ยังไม่เคยได้ยินเสียงเครื่องเลย คือประกอบรถเสร็จหมดแล้วทุกอย่างมีครบมีพร้อมหมดพร้อมขี่พร้อมวิ่งเลยแต่ว่าคาบู ไม่มี แล้วเนี่ยได้มีโอกาสได้มาก็คือได้มาจากน้องสนนะเพื่อนๆตามอยู่เพื่อนๆก็จะรู้ว่าน้องสนคือใครนะครับจากร้านสนอะไรแต่งนะเป็นคาบูเรเตอร์คาบูแดกนะครับ หรือถ้าเรียกภาษาชาวบ้านก็คือกานะครับกาแดกกาเอ็มโปอะไรอย่างนี้ นี่นะครับผม สวยไหม ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่านี่มันไม่ใช่คาบูแท้นะมันเป็น คาบูเขาเรียกอะไรแท้โรงงานอะซึ่งคุณภาพเนี่ยมันก็พอได้ น้องสนบอกว่าจูนง่ายนะครับเดี๋ยวเรา ลองเอาเจ้าคาบูเนี่ยไปใส่กันแล้วก็มาฟังเสียงเครื่อง นะครับแต่ต้องบอกก่อนว่า เครื่องผมไม่ได้ทำ นะเป็นเครื่องเดิมๆเลยนะครับแค่เอาคาบูไปใส่แล้วก็ฟังเสียงแค่นั้นเองส่วนจะได้ขับไหมต้องดูจากช่างอีกทีหนึ่งว่ารถเนี่ยมันพร้อมจะขับได้เลยหรือเปล่าถ้าขับได้เดี๋ยวผมจะขับโชว์สักหนึ่งรอบก่อนโอเคนะครับไป โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็มาถึงร้านช่างกันแล้ว ครับอันนี้ก็คืออะไรบางส่วนที่ผมจะมาให้ช่างเขาใส่กับเจ้าชาลี นะครับ ว่าไงครับช่างทำอะไรอยู่ครับผม
ตัดต่อสายหัวเทียนหน่อย
เวฟ125นะครับทำการโมตัดต่อสายหัวเทียน โอเคครับเดี๋ยวเรารอช่างทำคันนี้เสร็จก่อนเดี๋ยวก็ได้เอา ของไปใส่กับชาลีของผมนะครับนี่คันนี้ไม่ใช่รถผมนะครับเป็นรถที่ว่าเขาเอามาซ่อมนะพอดีผมเห็นว่ามันเป็นสภาพแบบ หมกๆอ่ะก็เลยถ่ายไว้หน่อย นี่ ช่วงหน้าเป็น โช้คแต่งนะครับแล้วก็เป็นล้อ DID หน้าหลังเลยอันนี้ DID แท้ใช่ไหม
แพ้ครับนี่เฮีย
นี่ 2,000 กว่าบาทนะครับเป็นแท้มือสองนะสภาพมันก็จะเย็นๆนิดนึงเป็นกาบโตนะครับตัวนี้ถ้าเป็นวัยรุ่นสมัยก่อนนี่ก็จะรู้ว่ากาบโตนี่สมัยก่อนของฮิตมากเลยนะ ช่วงหลังก็เป็นอาร์มแต่งอลูมิเนียมนะครับโวชิ แล้วก็เป็นล้อ DID เหมือนกันนี่เดิมๆเลยนะมุกๆเลยนะถ้าใส่เฟรมครบนี่ก็คือดูไม่รู้เลยครับว่ารถทำมา มีจุดหนึ่งก็คือท่อ เดินคอเลตด้วยอันนี้ลูกอะไรเอ่ย
ลูกเดิมไซส์100แคมตัวเดียว
อ๋อ ลูกเดิมไซส์100แคมตัวเดียวเมื่อกี้นี้เบิ้ลเสียงเงียบเลยนะ โอเคครับ เดี๋ยวลองมาฟังนะครับ125สไตล์หมกๆ ว้า ผมเปิดตัวรถผมยังเป็นทางการนะครับในคลิปนี้ อันนี้ช่างเขากำลังทำการ จะเปลี่ยนคาบู นะครับอันนี้เป็นคาบูช่างเขาเอามาเทสนะครับอันลูกนั้นของผมเพิ่งจะซื้อมา พอใช้ได้ไหม
ก็พอได้นะ
ได้นะ โอเคครับเดี๋ยวให้ช่างเราลองเปลี่ยนครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันว่า ติดครั้งแรกจะเป็นยังไง นี่คันนี้จอดมาเป็นปีแล้วนะ <laughs> ให้เพื่อนๆดูรอบๆก่อน
คุณยังเก่า
คันนี้นี่ทำนานมาก มันนานตรงที่ว่าผมไม่ได้มีเวลาด้วยแหละนะครับ ก็ทีนี้มันพอมีเวลาก็เลย จัดสักหน่อยเผื่อจะได้วิ่งนะครับ แต่ก็เหลือเก็บอีกหลายชิ้นอยู่ครับว่าจะได้วิ่งนะอยากให้เพื่อนๆดูรอบๆนี่ ก็คร่าวๆนะครับเป็นปั๊ม รอยแต่งคู่นะครับตัวนี้เดี๋ยวเป็นคาร์ดน้ำมันนะครับนี่ผมเดินสายเข้ามาไว้ข้างในนี้แล้วนี่ เป็นคาร์ดน้ำมันนะครับตัวเครื่องนี่เป็นของไลฟานนะครับเป็นตัว125เป็นตัวคาร์ดมือจริงๆมันมีสตาร์ทมือด้วยนี่ฝั่งนี้นะครับแต่ว่าพอดีสตาร์ทมือยังมีปัญหาอยู่ก็เลยยังไม่ได้ใช้เดี๋ยวเป็นสตาร์ทเท้าไปก่อน นะครับวันนี้ก็คงจะเป็นแบบว่ามาดูว่ามันติด แล้วมันจะมีอาการอะไรหรือเปล่าแล้วก็ เดี๋ยวก็คง อีกสักพักนึงครับสักพักใหญ่ๆน่าจะสมบูรณ์ นะครับผมเดี๋ยวรอช่างเขาเซตระบบอะไรสักแป๊บหนึ่งก่อนนะครับอันนี้ช่างจะทำอะไรครับเนี่ย
อุดรูอากาศครับเพราะว่ารถมันไม่ได้ใช้อยู่แล้ว
รูอากาศรูไหนบ้างครับ
นี่ครับมีรูนี้หนึ่งรู
อ่าฮะ
แล้วก็อีกหนึ่งรู
อ๋อสองรูใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้ที่ผมเคยรู้มามันจะมีรู 2T อยู่อันหนึ่งใช่ไหมครับที่ไว้ผสม
อ่าใช่
2T คือรูไหนครับช่าง
นี่
อ๋อรูนี้รูเล็กๆอ๋อรูตรงนี้นะครับจะเป็นรูที่ไว้อุด
อ่าใช่
เพราะว่ารถเราสี่จังหวะเราไม่ได้ใช้ 2T อยู่แล้ว
อันนี้เข้าทูที
อ่ะฮะ
อันนี้จะเป็นก๊อกดูด
อันนี้
ใช่จะเป็นก๊อกดูดู
ด ดอากาศ
ดูดน้ำมันนี่แหละ
อ๋อดูดน้ำมันเหมือนกันเนาะ
ใช่นี่ก๊อกดูดน้ำมัน
อ๋อก็คือว่าจริงๆอะระบบ
ปกติรถทั่วไปก็จะ
คล้ายๆนี่ไหมเวทคัมเหรอ
ใช่เวคัม
อ๋อ เป็นตัวดูดอากาศให้ตัววาล์วน้ำมันเปิดแล้วน้ำมันมันจะได้ไหล
ใช่ ใช่
ถ้าตัวนี้ไม่ดูดระบบน้ำมันก็ไม่ไหล
ใช่ถูกต้อง
แล้วแต่นะครับระบบบางคันเนี่ยมันจะมีวาล์วเขาเรียกอะไรวาล์วเวฟคัมอ่ะเพื่อดูดให้วาล์วมันเปิดน้ำมันได้ไหลแต่บางคันก็ไม่มีเป็นแบบว่า
ใช่ ใช่
ระบบสายตรงใช่ไหมคือสตาร์ทปุ๊บน้ำมันไหลเลย
ใช่
อ๋อ โอเคครับเดี๋ยวรอช่างเขาอุดนี่ก่อน นะทีนี้เรามาดูของที่ผมซื้อมาให้ช่างนะครับก็จะมีแป้นหนีคอลีดตัวนี้ นะครับแล้วก็คาบู อันนี้เขาเป็นของช่างหมดเลย รถจอดนานมากคือเนี่ยอยากย้ายขึ้นเลยนะ <laughs> จริงๆของครบหมดแล้วครับเนี่ยแต่ว่าก็เหลือเซ็ตระบบอย่างเดียว ครับผม นี่นะครับช่างเขาก็อุด รูให้หมดแล้วนี่2รูนะครับนี่เป็นตัวใหญ่ตัวนี้ก็คือเป็นทางเข้าของน้ำมันส่วนอันเนี้ย เป็นสายโชคแต่ว่าเดี๋ยวเราก็ไม่ได้ใช้แล้วครับตรงเนี้ยแต่ว่าคงเอาไว้อย่างนี้ก่อน โอเคใกล้ละใกล้เป็นท้ายแล้วตอนนี้ช่างเขาก็ถอด คาบูเดิมออกแล้วก็แป้นลีดตัวเก่ามันไม่ค่อยดี ใส่ของตัวใหม่เข้าไปเลย
มันไม่งับลูกยาง
อ๋อลูกยางคือไม่ค่อยดีแล้ว
ใช่
ตอนนี้ช่างก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ตัดต่อสายคันเร่งเรียบร้อยแล้ว โอ้โหแม่ลื่นๆ โอเคครับใกล้จะได้ฟังเสียงแล้วเดี๋ยวรอช่างเขาเซตระบบอะไรนิดนึงก่อนเดี๋ยวมาฟังเสียงกันครับผมเนื่องจากนะครับว่าเราแค่จะลองให้เครื่องติดเราก็เลยมีถังน้ำมันสำรอง <laughs> อันนี้เป็นถังน้ำมันสำรองนะเพื่อนๆเอาแค่ลองสตาร์ทเครื่องดูวันนี้ก็บอกเพื่อนๆว่าคงไม่ได้ขับอะครับวันนี้เอาแค่ได้ยินเสียงก็พอนะคลิปไว้ขับก็คือเดี๋ยวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวผมจะมาอัพคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับโอเคครับช่างเดี๋ยวจัดการเลย
ผมจะสตาร์ทไหวไหมเนาะแบบ
เฮ้ยติดง่ายอะ ไอ้ที่มันเสียงดังๆนี่คืออะไร
ประเก็นฝามันรั่วครับ
ประเก็นฝา
แล้วก็ขอท่อก็รั่วด้วย
อ๋อขอท่อก็รั่วคือยังไม่ได้ใส่ประเก็นใช่ไหมอันเนี้ย
ยัง
อ๋อเรายังไม่ได้ใส่ประเก็นท่อด้วยนะครับ เสียงมันจะแพทๆหน่อยนะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆได้ยินหรือเปล่าเสียงมันจะแพทๆหน่อยนะครับแล้วก็ช่างบอกว่าเหมือนประเก็น เนี่ยประเก็นฝารั่วนะครับ โอ้มีควัน พอกันเดี๋ยวมันจะพังกันไปใหญ่ โอเคครับเพื่อนๆเอาเป็นว่าตอนนี้มันเครื่องมันติดแล้วกัน หลังจากที่เราติดเครื่องกันไปแล้วนะครับที่ผมก็คุยกับช่างแล้วว่าสรุปว่ามันจะต้องทำอะไร มั่งครับช่าง
เป็นโซลาร์เลน
โซ่ล้อลิ้นดังใช่ไหม
ยางกดยางกิ้งโซ่
อะไรนะ
ยางกดยางกิ้ง
ยางกก <laughs> ยางกกยางอะไรวะ
ยางกดครับยางกด
อ๋อยางกดลูกกิ้งโซ่อ๋อก็พูดให้มันชัดๆดิ
ยางกดยางกิ้งโซ่
แล้วก็มีอะไรกันปะกี้ปะเกนฝา
ประเก็นฝาแล้วก็ใช่แล้วก็ต้องถอดฝามาดูบดวาล์วใหม่เปลี่ยนซีลก้านวาล์ว
เกนฝารั่ว อ่าฮะ แล้วก็เท่าที่ฟังจากเสียงเปล่าจากหูเปล่าเนี่ยคือตัวเครื่องเนี่ยไม่น่ามีปัญหาแล้ว
ไม่มี
นะครับน่าจะเป็นช่วงหัวนี้อย่างเดียวนะที่มีปัญหาแล้วก็ ผมคุยกับช่างแล้วปรากฏว่าท่อเนี่ยมันเตี้ยไปเห็นไหมเพื่อนๆนี่มันห่างจากพื้นนิดเดียวนะเนี่ย ก็คือ คงจะต้องเดี๋ยวย่นทำคอตรงนี้ใหม่ด้วยนะครับมันติดมันไอ้นี่เกินไปมันจะกลายเป็นว่าเวลาขับอ่ะ <laughs> มันจะไปขุดพื้นขุดก้อนหินนะครับ โอเคครับยังไงคลิปนี้ก็คงเดี๋ยวขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเพราะว่าก็ ผมอะก็คือมาอยากรู้ว่าเครื่องมันติดหรือเปล่าแค่นั้นนะครับพอดีช่างเขาบอกว่าอยากได้คาบูกับแป้นคอรีดผมก็เลยจัดมาให้ก่อนแล้วก็มาดูว่ามันติดหรือเปล่าตอนนี้โอเคแล้วเรารู้ว่าเครื่องเราติดแล้วเรารู้แล้วว่าเราต้องทำอะไรเพิ่มนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะครับว่าเจ้าชาลีคันนี้มันจะจบยังไงนะครับบอกได้คำเดียวว่าสวยแน่นอนแต่เรื่องระยะเวลานี้ผมยังไม่ รับประกันนะว่าจะช้าจะเร็วแต่ยังไงพยายามจะทำเรื่อยๆให้มันจบนะครับโอเคครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้ผมด้วยแล้วก็ฝากติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับรักน้อยๆแต่รักนานๆโอเคครับสวัสดีครับ